นักเรียน คราวนี้อีกวิธีหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราสร้างจากจุดที่อยู่ในเส้นตรงแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยวิธีนี้เป็นการสร้าง มุมฉากเนี่ยจากจุดที่อยู่นอกเส้นตรง มาดูซิว่าไอ้มุมฉากจากจุดนอกเส้นตรงเนี่ย เราจะทำอย่างไร ขั้นตอนแรกคือเลยเนี่ยนักเรียนสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อน ทุกครั้งเนี่ยเราต้องมีเส้นตรงนะครับ3วิธีที่ผ่านมาเนี่ยมีเส้นตรงหมดเลยใช่ไหมนักเรียน สร้างขึ้นมาก่อนเลยเส้นตรง เบื่อแล้วภาษาอังกฤษเป็นกอไก่กับขอไข่มั่งดีกว่า ใช้กอไก่กับขอไข่มั่งดีกว่า คราวนี้ เขาบอกว่าชื่อก็บอกแล้วจุดที่อยู่นอกเส้นตรงแปลว่าต้องมีจุดเนี่ยอยู่นอกเส้นตรงครูให้จุดอยู่สักตรงนี้ ให้เป็นจุด งองูแล้วกัน จุดงองูเนี่ยอยู่นอกเส้นตรง วิธีการทำ มาดู วงเวียนนะครับนี่ กลางวงเวียน ใช้จุดงองูเนี่ยเป็นจุดหมุนเลยนักเรียน ถามว่าต้องกลางวงเวียนแค่ไหนนักเรียนสังเกตเส้นตรงนะครูชี้ดูเส้นตรงเนี่ย นักเรียนลองหมุนวงเวียนก่อนให้วงเวียนมันสามารถไปสร้างจุดตัดกับเส้นตรงได้ พอดีเนี่ยเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยสร้างได้วงเวียนมันไปตัดกับเส้นตัดได้เพราะนั้นกางให้ใหญ่กว่าหน่อยได้ไหม ครูก็กางให้ใหญ่กว่าหน่อยจะได้เห็นง่ายๆก็ลองทำท่าขีดดูขีดก็ยังตัดอยู่เพราะฉะนั้นครูใช้ระยะนี้ดีกว่า ระยะประมาณนี้ดีกว่าใหญ่พอประมาณ นี่ครูก็ลากเลย เกิดจุดตัด ได้จุดตัด2จุดเนี่ยเห็นไหมส่วนโค้งตัดกับเส้นตรงเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นจุดตัด นี่ให้เป็นจุดตัดที่1ตรงนี้ให้เป็นจุดตัดที่2ทำไงต่อนักเรียนเห็นโค้งนี้ใช่ไหม ใต้โค้งนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างจุดตัดใต้โค้งนี้ โดยใช้จุดหมุนที่2กับจุดหมุนที่1เนี่ยเพราะฉะนั้นทำคล้ายๆวิธีเมื่อกี้นักเรียน เราก็ต้องกางวงเวียนกางเพิ่มขนาดสักเล็กน้อยนักเรียนมันจะได้ มีขนาดจุดตัดมาอยู่ด้านล่างของโค้งพอดี มันจะได้ไม่ไปทับส่วนโค้งถ้านักเรียนกางสั้นนะ ทิ่มไปที่จุดตัดเลยตรงเส้นสีเส้นตรงกับเส้นโค้งเนี่ยทิ่มไปปุ๊บ ลากเลยนักเรียนนี่ ย้าย ขนาดของวงเวียนเท่าเดิมนะนักเรียนอย่าไปขยับ ย้ายขนาดย้ายวงเวียนเนี่ยมาทิ่มที่ จุดตัดที่2เสร็จแล้ว สร้าง จุดตัด แค่นี้ จบ คล้ายๆเมื่อกี้เลยเจอจุดตัดเจอจุดทำยังไงไม้บรรทัดนักเรียน เอามาทาบเลย ไม้บรรทัดทาบ ตั้งแต่จุดหมุนงองูเนี่ยนะ ไปหารอยตัด ใต้โค้งเนี่ย ลากเส้นตรงลงมา ชึบแค่นี้ เราต้องการมุมฉากใช่ไหมนักเรียนเราลากแค่นี้พอ ส่วนเส้นปะที่ครูเขียนเนี่ยมันคือแนวที่ใช้สร้าง มุมฉากนักเรียนจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะเนี่ย ครูต้องการมุมฉากใช่ไหมเราต้องการมุมฉากใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยคือมุมฉากแล้ว90 องศา จริงเปล่าครูโมหรือเปล่า วัดสิครับ อุปกรณ์ในการวัดของเรา นี่ เป็นไง90ไหม90เป๊ะๆเลย โอเคไหมครับวิธีนี้ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูวิธี สุดท้ายกัน